สภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับก็ทางผมก็ขอน้อมรับความเห็นของท่านสมาชิกไป ดำเนินการต่อครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็เหลือองค์กรสุด
ท่านเป็นบุคคลที่ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ นะครับและให้ความการติดตาม ค่อนข้างจะมากนะฮะค่อนข้างจะมาก เป็นผู้ว่าที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนมากที่สุดในประวัติการนะฮะ แล้วทิ้งคู่แข่งมากที่สุดในประวัติการด้วยนะฮะไม่เคยมีขนาดนี้ ผมเชื่อว่า ผมพูดในวันนี้ กับท่านประธานเนี่ย ฝากถึงท่านผู้ว่านะครับ ท่าน อาจจะช่วยนำเสนอ นำเสนอถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ให้เข้าครม.ยกเลิก มาตราเดียวครับ ให้ไปยกเลิก พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครปีสองแปดมาตราสี่มาตรายี่สิบสี่ฮะ มาตราเดียวฮะ สขที่พี่น้องประชาชนรอก็จะกลับมานะครับให้มีการเลือกสขเพื่อจะได้ให้กลุ่มแต่ละเขตในพื้นที่ที่เขาสมควรจะได้รับ ผมว่าการกระทำดังกล่าวท่านประธานครับ เป็นการกระทำที่ ไม่เป็นการ ถ้าบอกว่าเป็นการริดรอนสิทธิ์เนี่ยก็ไม่ว่าหนักไม่รู้หนักเกินไปหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่ได้เข้าไป ส่งตัวแทนเลือกตัวแทนของพี่น้องประชาชนเข้ามา ดูแลเข้ามาแก้ปัญหาได้ผมว่ามันเป็น ปัจจัยพื้นฐาน